สวัสดีครับ ผมชื่ออาทิตย์ฉิมพลีวัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อวี ปัจจุบันทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศที่โรงแรมแพนแปซิฟิกทองหล่อครับ ก็วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังเรื่องของคุณพ่อนะครับที่น่ารักนะฮะ ตั้งแต่ผมเกิดมาผมก็ไม่รู้จักเลยว่าความลำบากเป็นยังไงนะฮะ ถึงแม้ฐานะทางบ้านของเราจะไม่ค่อยดีนักนะครับ แต่คุณพ่อก็เติมเต็มเสมอนะฮะ ในขณะที่เรารู้สึกว่าเราต้องไปโรงเรียน เราต้องไปทานข้าวกับเพื่อนๆ คุณพ่อก็จะเตรียมกับข้าวตอนเช้าให้ดีเสมอนะฮะ ในวัยเด็กนั้นคุณพ่อไม่ค่อยที่จะอยู่กับผมมากนัก เพราะว่าคุณพ่อต้องเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดตลอดนะครับ ก็จะได้เจอกับคุณพ่อนานๆครั้ง โดยส่วนใหญ่ก็จะเจอกันในตอนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ก็เป็นวันหยุดช่วงปิดเทอมใหญ่ คุณพ่อก็มักจะมาเยี่ยมพร้อมกับของเล่น แล้วก็ของขวัญเยอะแยะเลยนะฮะ ตอนเด็กๆก็จำได้ว่ารู้สึกรอคอยคุณพ่อมาตลอด เวลาคุณพ่อจะมาก็ตื่นเต้นมากเลยอยากเจอตลอดเวลาเลยฮะ แล้วเวลาคุณพ่อมาก็ไม่อยากให้คุณพ่อกลับเลย ก็จะคอยดึงขาแล้วก็ร้องไห้ตามคุณพ่อตลอด เมื่อวันหนึ่งที่ผมมารู้จักพระเจ้า ผมเองก็ได้ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ว่าขออนุญาตไปคริสตจักรนะ เพราะดูท่าทางสนุกดี มีเรื่องราวน่าสนใจเยอะแยะ แล้วก็มีเพื่อนๆเยอะแยะด้วย หลังจากที่ผมได้ตัดสินใจไป ก็รู้สึกว่าเออ เวลาอาจารย์เทศนาสั่งสอนเรื่องของพระเจ้าเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายดีนะ เพราะว่าเขาบอกว่าพระเจ้าเป็นความรัก พระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งการให้อภัย ก็นึกถึงคุณพ่อที่เวลาที่เราทำตัวไม่ดีคุณพ่อก็คอยสอนคอยเตือนด้วยความรัก แล้วก็คุณพ่อเองก็ให้อภัยเราได้ง่ายๆทุกเรื่องเลยแม้ว่าเราจะทำตัวไม่น่ารัก แล้วก็แม้ในบางครั้งเองก็ตามที่เป็นความยากลำบากในการที่ต้องหาบางอย่างให้ลูกเพื่อให้ลูกได้เรียนที่ดีใช่ไหมฮะ คุณพ่อก็พยายามหามาแล้วก็ไม่บอกเราด้วยว่ามันเป็นความลำบาก เช่น มีอยู่ครั้งหนึ่งในตอนมัธยมต้น คุณพ่อก็เห็นว่าเราเนี่ยมีความจำเป็นที่ต้องใช้เรียนคอมพิวเตอร์ ในเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนั้นการที่จะซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เป็นเรื่องใหญ่มาก คุณพ่อก็ตัดสินใจที่จะซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กให้เรา เพื่อที่เราจะสามารถเอามาศึกษาเรื่องราวของคอมพิวเตอร์ได้ จากจุดนั้นเองก็เป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่า โอ้โห คุณพ่อเนี่ยเป็นคุณพ่อที่ดีมากๆเลย เพราะว่าตัดสินใจซื้อในสิ่งที่หลายๆ ครั้งอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยจำเป็น แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นได้พัฒนาตัวเองมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเรียนรู้เรื่องที่เป็นเรื่องใหม่ในสมัยนั้นได้ได้ได้มากกว่าคนอื่น แล้วก็ทำให้เรามีโอกาสมากขึ้นด้วย ในวันนั้นผมเพิ่งทราบว่าคุณพ่อต้อง สะสมทรัพย์นะฮะ แล้วก็ต้องผ่อนอยู่เป็นเวลาประมาณเกือบปี เพื่อที่คอมพิวเตอร์เครื่องนี้จะเป็นของเรานะฮะ แล้วก็จากเหตุการณ์นั้นเองก็ทำให้ผมเป็นคนที่มีพื้นฐานเรื่องคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะกว่าคนอื่นๆ แล้วก็เมื่อเรามาทำงานก็ทำให้เรานั้นมีความโดดเด่นทางด้านนี้ค่อนข้างมาก มีอยู่ครั้งหนึ่งในตอนเด็กที่ผมเพิ่งได้เริ่มต้นทำงานในชีวิต แล้วก็มีบางครั้งที่ผมมีความลำบากเรื่องการเงิน หลายๆครั้งผมก็เลือกที่จะโทรไปหาคุณพ่อว่าคุณพ่อขอยืมเงินหน่อย นะทำงานแล้วนะฮะอายุยี่สิบกว่าๆแล้ว ไม่มีเงินขาดเงินนะฮะคุณพ่อก็จะพยายามหาเงินมาให้แม้ว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อต้องลำบากมากต้องออกไปทำงาน เป็นคล้ายๆกับ ทำงานก่อสร้างหรือไปทำงานแบกหามคุณพ่อก็หาเงินมาให้ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่คุณพ่อต้องไปทำงานแล้วก็เกิดอุบัติเหตุตกลงมาจากชั้นสอง แล้วก็หัวฟาดกับพื้นนะฮะแล้วก็คุณพ่อต้องผ่าตัดสมอง ตอนนั้นก็รู้สึกว่ามีความทุกข์แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่หนักมากในชีวิตเพราะว่าเราก็มีคุณพ่อคนเดียวไม่อยากเสียคุณพ่อไป แล้วก็คุณหมอเองก็ไม่รับรองว่าถ้าหลังจากหายแล้วคุณพ่อจะยังสามารถพูดได้เหมือนเดิมไหมหรือจำเราได้ไหม ตอนนั้นก็คุณพ่อต้องผ่ากะโหลกออกครึ่งหนึ่งเพราะว่ากะโหลกแตก ก็เลยตั้งหน้าตั้งตาอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วบอกกับพระเจ้าว่าพระเจ้าถ้าคุณพ่อหายดีจะรับใช้พระเจ้าตลอดชีวิต แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นคำอธิษฐานที่เราต้องการมากแล้วก็บอกกับพี่น้องในทั้งคริสตจักรว่าให้ช่วยอธิษฐานเผื่อคุณพ่อเราด้วยเป็นครั้งแรกจริงๆครับที่ที่ผมมีความตั้งใจอยากจะพึ่งพาพระเจ้ามากๆแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะเป็นพระเจ้าแห่งการรักษา หลังจากที่อธิษฐานไปได้สักพักหนึ่ง สองสามเดือนต่อมาคุณพ่อก็ดีขึ้นเรื่อยๆจากการที่อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอก็ไม่รับรองอะไรเลย ก็กลับมาที่บ้านได้แล้วก็เริ่มต้นที่จะทานอาหารเองได้ เริ่มที่จะสามารถทานยาเริ่มจำชื่อเราได้ แล้วก็เริ่มหยุดยา แล้วก็เริ่มมีกิจกรรมเช่นเริ่มสามารถขับมอเตอร์ไซค์ได้ สามารถพูดคุยได้ความจำก็ดีขึ้นเป็นลำดับ แล้วก็ ผมก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากแล้วก็รู้สึกว่าโอ้พระเจ้ามีจริงแล้วก็พระเจ้าก็เป็นพระเจ้าแห่งการรักษาด้วยไม่ใช่เป็นแค่พระเจ้าแห่งความรักไม่ใช่เป็นแค่พระเจ้าแห่งการให้อภัยเป็นพระเจ้าแห่งการช่วยเท่านั้นแต่เป็นพระเจ้าแห่งการรักษาผมก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณพระเจ้าที่ที่พระเจ้าเป็นจริง แล้วก็จากเหตุการณ์นั้นเป็นต้นมาก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า ผมเองก็จะ ตั้งใจ ที่จะเป็นคริสเตียนที่ดีเดินกับพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็ตั้งใจที่จะตอบแทนพระคุณคุณพ่อโดยการชวนคุณพ่อเนี่ยมาอยู่ด้วย จากคนที่เคยทำงานไม่มีเงินเก็บเหลือต้องยืมคุณพ่อตลอด ต้องคอยที่จะยืมคุณแม่ตลอดแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินก็เริ่มเก็บเงินเริ่มทำงานพระเจ้าก็เริ่มอวยพรเห็นการเงินดีขึ้น ยิ่งเมื่อรับคุณพ่อมาอยู่ที่บ้านเราก็เห็นว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้นก็รู้สึกว่าเราต้องดูแลคุณพ่อให้ดีก็ได้อยู่แล้วก็ใกล้ชิดกันมากกว่าตอนที่เป็นเด็กซะอีกเพราะว่าตอนเด็กๆเราก็ไม่อยู่ด้วยกันแล้วก็ก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวกันต่างจังหวัดหลายครั้งแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะใช้ชีวิตร่วมกันปรึกษาหารือกันเล่าสู่กันฟังตอนนี้คุณพ่อของผมเป็นเป็นมากกว่าคุณพ่อฮะเป็นเพื่อนด้วยแล้วก็เป็นคนที่คอยดูแลเอาใจใส่ทุกเรื่องในบ้านตอนนี้ผมไม่ค่อยต้องกังวลแล้วครับว่ากลับบ้านจะมีอะไรทานหรือเปล่าเพราะคุณพ่อก็จะทำกับข้าวรอแล้วก็ตอนเช้ามาเนี่ยถ้าผมยังไม่แต่งงานคุณพ่อก็คงรีดเสื้อให้ด้วยแต่พอดีตอนนี้คุณพ่อเห็นว่าแต่งงานแล้วก็เลยดูแลตัวเองได้แล้วนะฮะก็รู้สึกขอบคุณพระเจ้ามากที่พระเจ้าก็ให้เราเห็นภาพของคุณพ่อเป็นคุณพ่อที่ดีเป็นเหมือนกับที่พระเยซูคริสต์เป็น ถ้าสำหรับพี่น้องที่มาเป็นครั้งแรก อยากรู้จักว่าเอ๊ะพระเจ้าเป็นยังไงเนาะพระเยซูเป็นยังไงเนาะจะเหมือนกับที่ผมเล่าให้ฟังหรือเปล่า ลองเปิดใจดูสิครับ ลองศึกษาเรื่องราวของพระเยซูดู พระเยซูเป็นพระเจ้าเป็นเหมือนกับพ่อที่รักเรา เป็นพ่อที่หวังดีกับเรา และเป็นพ่อที่ปรารถนาจะเห็นชีวิตของเราดีขึ้นในทุกทาง ยิ่งกว่านั้นอีก พระองค์ยังทรงเป็นคนที่มาช่วยตายเพื่อไถ่บาปเราด้วย พระเจ้าพระเยซูเป็นมากกว่าทุกสิ่งในชีวิตของผม และผมก็ดีใจมากครับที่วันนี้ผมมีพระเยซูเป็นพระเจ้า แล้วก็มีคุณพ่อเป็นเพื่อนที่ดีกับผมด้วย แล้วก็อยากให้ลองเปิดใจรู้จักกับพระเจ้าจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ